สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำคุกกี้เนยสดค่ะ เป็นสูตรคุกกี้ที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาตินะคะก็จะหวานมันกำลังดีแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เรียกว่าทำทานเองนะคะ ถูกแล้วก็ได้เยอะดีกว่าซื้อเข้าทานอีกค่ะ วิธีการทำและส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะ แล้วก็ทำง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมเนยค่ะ มาม่าจะใช้เป็นเนยเค็มนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 226 กรัม หรือประมาณ 1 แพ็คนะคะ เนยเนี่ยจะยังไม่ละลายนะคะ จะมีความเย็นอยู่เล็กน้อย แต่ว่าไม่แข็งแล้วนะคะ วิธีการเลือกซื้อเนยก็ให้เลือกแบบมีคุณภาพดีนะคะ เวลาเราทำคุกกี้ออกมาแล้วเนี่ยจะได้หอมแล้วก็อร่อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เครื่องตีผสมนะคะ ตีจนกว่าตัวเนยของเราเนี่ยค่ะ จะมีสีอ่อนลงได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นมาม่าจะเติมไข่ไก่ลงไป 1 ฟองค่ะ วันนี้มาม่าใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเบอร์อะไรก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะมาม่าก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ อยู่ที่ 120 กรัม ผงฟูอีก 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลือป่นอีกครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ตีผสมให้ตัวส่วนผสมนี้เข้ากันดีนะคะ พอตีผสมจนเข้ากันดีแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ใช้พายนะคะ ปาดรอบๆนิดนึงนะคะ จากนั้นมาม่าจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 300 กรัม ร่อนผสมลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาม่าจะใช้พายนะคะ คลุกผสมให้ตัวแป้งแล้วก็เนยเนี่ยเข้ากันดีก่อนค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราตีผสมเลยเนี่ยส่วนมากส่วนผสมเนี่ยค่ะ แป้งจะกระจายนะคะ ฟุ้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องตีผสมนะคะ ผสมต่อเลยค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดีนะคะ ให้เพื่อนๆใช้เป็นสปีดต่ำนะคะ ตีผสมไปเรื่อยๆค่ะ พอตีส่วนผสมจนเนียนละเอียดเข้ากันดีแบบนี้แล้วเราก็จะนำไปใส่ถุงบีบกันค่ะ ในตัวส่วนผสมของเนื้อครีมคุกกี้นะคะ สูตรนี้จะมีความข้นเหนียวมากนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ถุงบีบที่มีความหนาค่ะ จะได้เวลาบีบจะได้ไม่แตกออกง่ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาบีบกันค่ะ ให้เพื่อนๆกดลงไปตรงๆแล้วก็ยกขึ้นนะคะ หลังจากที่ตัวคุกกี้ของเราเนี่ยกระจายได้ที่แบบนี้แล้วก็ยกขึ้นค่ะ ตัวคุกกี้ของเรานะคะก็จะได้บานแล้วก็ออกมาสวยงามค่ะ จะบีบออกมาสวยไม่สวยนะคะ ต้องแล้วแต่ความชำนาญค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ทำทานเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาม่าก็จะนำตัวลูกเกดนะคะ วางลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ จากนั้นมาม่าจะนำไปอบนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 170-180 องศานะคะ อยู่ที่ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตสีของคุกกี้ด้วยนะคะ ว่าใช้ได้แล้วหรือยัง จากนั้นก็รอให้คุกกี้นะคะ เย็นตัวลงก่อนถึงนำมาแซะขึ้นค่ะ แค่นี้คุกกี้ของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ สูตรนี้เนี่ยกรอบนะคะ แต่ว่าไม่ได้กรอบจนร่วนนะคะ แต่ว่าจะกรอบแล้วก็นุ่มผสมกันค่ะ คือกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้มาม่าทำนะคะ อบออกมาได้ทั้งหมด 3 ถาดเลยค่ะ ได้เป็นจำนวนมากนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ